Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me gamer กับเกม Eyes The Horror Game นะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปฝึกเล่นเกมนี้มาหลายตาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นกับอีกระสือนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงห่างหายไปนาน แล้วก็ทำไมไม่มาเล่นแกนนี่ก็เพราะว่า หนึ่งเลยคือผมขี้เกียจนะครับ และสองเลยก็คือผมรู้สึกว่าแกนนี่เนี่ยมันอัปเดตแล้วมันทำให้เล่นยากขึ้นมากๆนะครับ ยากชนิดที่ว่าแบบกูเลิกเล่นอ่ะ มึงต้องคิดดูแล้วกันว่าแบบมันต้องยากขนาดไหน คือแมปแม่งเยอะไม่พอแม่ง ยังมีอีแมงมุมเวนิกซึ่งผมเป็นคนที่แบบเกลียดแล้วก็กลัวแมงมุมมากนะครับแต่ผมชอบสไปเดอร์แมนนะ โอเคนะครับ ก็หารัวๆเลยตอนนี้ อาการแบบนี้น่าจะไม่ค่อยดีแล้ว ใช่ไหม ถุงอะมีให้กูไหม ผมจะรอให้มันขึ้นแจ้งเตือนว่าวิ่งแล้วผมค่อยวิ่งนะ ไม่มีเนาะ อีผีเวรนี่มันไม่มา ก็ดีดีแบบเนี้ยก็สบายแล้ว7ถุงแล้ว ขาดอีก13ถุง ใช้อายดูหน่อยแล้วกัน โอ้โห ห้องใต้ดิน มันอยู่ชั้นล่าง กูขึ้นแล้ว หวังว่ามึงจะไม่ขึ้นมาตอนนี้นะ อีผี เจอหาอะไรบ้างวะเนี่ย โอเค เจออีก1ถุงเยี่ยม ขาดอีก11ถุงนี่ครับ แล้วก็ ปรับเจอเรื่อยแล้วแบบนี้ก็ดีเลย ดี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 แบบนี้ดีละ เจอเรื่อย เรื่อยเนี่ยเอาไว้แบบเปิดห้องที่มันมีประตูวาร์ปนะ อยู่ชั้นไหนแล้ว รู้สึกจะชั้นเดียวกับเราเลยนะเนี่ย เก็บไอมาก่อน มันอยู่ชั้นเดียวกับเราเลยปะ ใช่ไหม มันไปห้องใต้ดินแล้ว อะไรของมันวะ โอ้ถ้าทางมึงจะปัญญาอ่อนนะเนี่ย มึงเป็นไบโพล่าหรือเปล่า โอเคแบบนี้ก็สบายแล้วมันไปห้องใต้ดิน ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะตอนนี้เพราะว่า มันไปชั้นที่เราเก็บถุงมาแล้วอะ หมายถึงถุงเงินนะ ขาดอีก4ถุง ตอนนี้ก็ ตรงนี้อีก1ถุงก็เหลืออีก3ถุงใช่ไหม อ่าฮะเหลืออีก3ถุงแล้วกูจะหาจากไหนเนี่ยอีก3ถุง ฝั่งนี้ไม่มีแล้วเก็บไปแล้ว มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นโรคหอบเหรอ วาร์ป กูขอชั้นดีๆอะนะ อยู่ชั้นเดียวกับผีเลย ขอบคุณมากครับที่ทำให้ผมเสียเวลารอผีเนี่ยขอบคุณจริงๆขอบคุณมากครับ ชั้นบนหรือปะ มันอยู่ชั้นบนแหละ ตอนนี้ก็ลงชั้นล่างได้นะครับ มีอายก็เก็บมา โอ้โหถุงอยู่นี่อ้าวมีอายอีกแล้วดีเลยดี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  จะได้เอาไว้ส่องตูดผีนะถุย ขาดอีก2ถุงแล้วกูจะหาจากไหนเนี่ย แม่งเขาวงกตชัดๆอีห่านี่ มึงอย่ามาอยู่ชั้นเดียวกับกูนะ อีห่า อ๋ออยู่นี่เหรอถุง อยู่นี่โอเคครบแล้วเหลือแค่รอให้ผีมันขึ้นไปชั้นบน มันลงล่างปะเนี่ย พ่อมึงอะลงล่างอีกแล้วเหรอ ดูเหมือนกูจะได้จู๊กับผีนะ มึงมาฝั่งนี้มา มา ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะโอเคฝั่งนี้นะ อ้าวชิบหายละอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ มึงมานี่มาผี ฮึ ถ้าตามทันก็ลองดู เจ้าผีโง่ โอเคมันกำลังขึ้นแบบนี้สวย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  เดี๋ยวผมจะออกตอนที่ผีมันมา มาดิครับมาดิครับออกผ่าน จบ ง่ายๆนะครับแค่5 นาทีเอง คือกูไปฝึกเล่นมาตั้งหลายตาแหละถ้าจะใช้เวลานานมันก็ ยังไงอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะหาอะไรที่แบบผมคิดว่า น่าจะเหมาะ กับการที่เอามาทำคลิปลงช่องนี้มาเล่นนะครับ หรือไม่ก็คงจะแบบ กลับไปเล่นแกนนี่แหละแต่ก็คงไม่ใช่เวอร์ชันปัจจุบันนะอาจจะไปเล่นเวอร์ชันเก่าๆแทน หรือไม่ก็อาจจะมาเล่นเกมนี้บ่อยๆนะมั้งแล้วแต่อารมณ์นะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ